มาเตอู อเลมานี่จะโบกมืออำลาตำแหน่งผู้อำนวยการฟุตบอลบาร์เซโลนาในวันที่ หนึ่ง หรือ สอง กันยายนนี้นะครับ หลังจากที่ตลาดซื้อขายนักเตะหน้าร้อนปีนี้ปิดตัวลง การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนี้เกิดขึ้นภายหลังจากที่มีการประชุมร่วมกับโจลาปอต้าและราฟายุสเต้เมื่อวันจันทร์ที่ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา อย่างความรู้สึกประหลาดใจมาสู่แฟนๆ เพราะว่าอาเลมานี่นั้นถือว่าเป็นขุนพลคู่บุญของลาปอต้าเคียงบ่าเคียงไหล่กันมานับตั้งแต่ที่ลาปอต้าชนะการเลือกตั้งได้เป็นประธานสโมสรในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทำไมอาเลมานี่ถึงต้องไป นี่คือคำถามที่ทุกคนอยากรู้คำตอบนะครับ ซึ่งมันก็ง่ายๆ แค่ว่าอาเลมานี่ไม่ต้องการเป็นเบอร์สองรองจากใคร จากที่เคยเป็นหมายเลขหนึ่งมีอำนาจเต็มใน part ฟุตบอลของบาร์ซ่า เมื่อลาปอต้าแจ้งให้ทราบว่าจากนี้อำนาจเด็ดขาดในการตัดสินใจเรื่องซื้อขายนักเตะจะเป็นของเดโก้ ซึ่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ เขาเองก็ตัดสินใจได้ไม่ยากถึงแม้ว่าลาปอต้าจะยื่นข้อเสนอกับอเลมานี่ว่าสามารถอยู่ต่อได้ แต่ต้องย้ายไปทำส่วนอื่น ซึ่งก็แน่นอนว่าอเลมานี่ตอบปฏิเสธ เดโก้นั้นถูกวางตัวไว้แล้วนะครับ เพราะว่ามีข้อมูลว่าโจนลาปอต้านั้นได้เคยทาบทามเดโก้ให้มารับตำแหน่งเป็นหนึ่งในทีมงานด้านฟุตบอลของสโมสรเมื่อราวหนึ่งปีก่อน แต่เดโก้ได้ตั้งเงื่อนไขเอาไว้ว่าหากเขามาจะต้องได้อำนาจเต็มในการตัดสินใจเกี่ยวกับทีม โดยเฉพาะเรื่องของการซื้อขายนักเตะ แต่การที่อเลมานี่ยังอยู่ทำให้ไม่ตรงกับเงื่อนไขที่เดโก้ต้องการ เขาจึงได้ปฏิเสธไป เพราะว่าไม่ต้องการเป็นเบอร์สองเช่นกัน และทำไมลาปอต้าถึงอยากได้เดโก้ ทั้งๆที่มีอเลมานี่ซึ่งทำหน้าที่ได้ดีอยู่แล้ว ข้อนี้แหล่งข่าวเชื่อกันว่ามันเป็นกลยุทธ์ของลาปอต้านะครับ เพราะว่าตลอด สอง ปีที่ผ่านมานับแต่ลาปอต้าก้าวขึ้นรั้งตำแหน่งประธานสโมสรคำรบที่สอง ในงานด้านฟุตบอลของทีมชุดใหญ่ มี สาม หัวหอกสำคัญคอยขับเคลื่อนอยู่คืออเลมานี่ในตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬา ยอร์ดี้คราฟในตำแหน่งที่ปรึกษาเชิงกลยุทธ์ และชาบีเอนันเดสในตำแหน่งเทรนเนอร์ อเลมานี่ คราฟ และชาบี สามคนนี้ได้ฟอร์มทีมขึ้นมากลายเป็นสามประสานที่แข็งแกร่ง เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอย่างมากโดยเหตุที่มีมุมมองเรื่องฟุตบอลคล้ายคลึงกัน อีกทั้งยอร์ดี้คลับยังเป็นลูกชายของโยฮันคลับที่ชาบีนั้นเทิดทูนอย่างมาก ทำให้ความคิดเห็นของพวกเขาส่วนใหญ่มักเป็นไปในทิศทางเดียวกัน จนลาปอต้าและบอร์ดบริหารคนอื่นๆสอดแทรกเข้าไปได้ยาก สามคนนี้กลายเป็นทีมที่แข็งแกร่ง ไม่ใช่แค่เพราะความสัมพันธ์ส่วนตัวเท่านั้น แต่ยังหมายถึงเรื่องของประสบการณ์ การทำงานที่คล่นคลัก vision อันยอดเยี่ยมที่มีต่อเกมลูกหนัง และความรู้ที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับตลาดซื้อขาย ทำให้เหตุผลในการตัดสินใจแต่ละครั้งของพวกเขาทั้งสามคน คนอื่นนั้นหาข้อมาโต้แย้งได้ยากมากโดยเฉพาะลาปอต้าที่พูดอะไรไม่ถนัด เพราะเคยให้คำมั่นกับชาบีว่าจะให้อำนาจการตัดสินใจกับเขาตอนที่เจรจาดึงมาจากอัลซาด เหตุนี้ลาปอร์ต้าจึงต้องการคนที่เขาไว้ใจนะครับ สามารถสั่งการได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของทีมงานชุดนี้เพื่อเปลี่ยนสมดุล หรือพูดง่ายๆก็คือลาปอร์ต้าต้องการดึงอำนาจของตัวเองกลับมาบางส่วน นี่อาจเป็นเหตุผลที่ทำให้ยอร์ดี้ครับตัดสินใจไม่ต่อสัญญาและย้ายออกไปเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา ประโยชน์ของเดโก้คืออะไรครับ ถึงแม้ว่าครับจะย้ายออกไปแล้ว แต่การที่ชาบีพาทีมบาร์ซ่าคว้าแชมป์ลาลีกามาครองได้สำเร็จเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ทำให้กุนซือวัย สี่สิบห้า ปีนั้นได้รับเครดิตอย่างมาก และนับวันอิทธิพลและบทบาทของเขาในทีมก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้น ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือกรณีของรูเบนเนเวส นักเตะในความดูแลของฮอร์เก้เมนเดส ที่บอร์ดบริหารนั้นแนะนำให้ชาบีรับเข้ามาอยู่ในทีม ด้วยการอ้างเหตุผลทางกลยุทธ์เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเพดานค่าเหนื่อยแต่ทว่าชาบีค้านหัวชนฝากับคำแนะนำนี้ จนในที่สุดบอร์ดบริหารก็ต้องล้มเลิกความตั้งใจไป จากกรณีของเนเวสทำให้ลาปาต้าต้องการคนที่จะเข้ามาคานอำนาจกับชาบี จึงแต่งตั้งให้เดโก้เป็นผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ มีอำนาจในการตัดสินใจเหนือกว่าเทรนเนอร์ ซึ่งเราก็คงจะต้องรอดูกันครับว่าเดโก้จะคานอำนาจกับชาบีได้แค่ไหน ในกรณีของชอฟิลิกที่ลาปอต้าและบอร์ดบริหารอยากได้มาร่วมทีม แต่ชาบีนั้นไม่ยินยอมก็ต้องดูครับว่าเดโก้จะกล่อมชาบีอยู่หรือไม่ อีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ลาปอต้าตัดสินใจปลดอเลมานี่และดันเดโก้ขึ้นมา นอกเหนือจากจะเป็นคนของตัวเองแล้ว ลาปอต้าก็ยังไม่มั่นใจในตัวของอเลมานี่อีกด้วย หลังจากที่อเลมานี่เคยตัดสินใจลาออกจากสโมสรเพื่อไปรับงานที่แอสตันวิลล่า ก่อนจะเปลี่ยนใจกลับมา เนื่องจากว่าที่วิลล่านั้นไม่เป็นอย่างที่เขาจินตนาการเอาไว้ ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงแค่บทวิเคราะห์ถึงเหตุผลที่ลาปอต้าปลดอเลมานี่ออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการฟุตบอลและดันเดโก้ขึ้นมา โดยอาศัยข้อมูลจากนักข่าวที่อ้างว่าได้แหล่งข่าววงในออกมาเปิดเผย จะมีส่วนจริงมากน้อยแค่ไหนเราไม่มีทางทราบนะครับ ก็ได้แค่ฟังหูไว้หูใช้วิจารณญาณจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาและเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น เวลาเท่านั้นครับจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าอันไหนจริง อันไหนเท็จ และคนไหนบ้าอำนาจ